สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Pimpikoy Channel นะคะ ห่างหายกันไปนานเลยสำหรับช่วงโควิดเนาะ โอเค วันนี้พิมพ์มีของเล่นตัวใหม่มาแนะนำนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ทำกาแฟนะคะ เครื่องทำกาแฟนั่นเอง พิมพ์เห็นใน Shopee มานานแล้วล่ะค่ะ แล้วก็แต่ว่ายังไม่เคยเข้าไปดู วันนี้ก็เลยมีโอกาสได้ กดสั่งซื้อนะคะ ช่วงเป็นไม่ใช่ช่วงโปรโมชั่นนะ แต่ว่าแบบอยากลองอะ่ะ ด้วยความที่เราไม่มีความเชี่ยวชาญในด้านการทำกาแฟ ไม่เคยรู้จักอุปกรณ์พวกนี้เลย แต่อยากจะลอง อยากจะ ใช้มัน เพราะว่ามีความสนใจในด้านการทำชากาแฟนะคะ แล้วก็ราคามันก็ย่อมเยาด้วย เดี๋ยวพิมพ์จะบอกว่าพิมพ์ซื้อมาจากที่ไหน พิมพ์ซื้อมาจาก Duchess Official Shop ของ Shopee นะคะ กดเข้าไปดูได้เลยราคาตั้งต้นเขาอยู่ที่ 1,490 บาท แล้วก็ถ้าเรากดเก็บโค้ด ราคาส่วนลดก็จะลดลงไปอีกนะคะ แล้วก็เราจะเสียแค่ค่าขนส่งเท่านั้นเอง แล้วก็วันนี้เครื่องมาแล้วแชแดนจะเป็นเครื่องทำกาแฟของ Duchess รุ่น CM3000 นะคะ แรงดันน้ำจะอยู่ที่ 15 บาท เอาล่ะพิมพ์แกะกล่องมาแล้ว ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์การทำกาแฟแถมมาให้เลยนั่นก็คือก้านชงนะคะ แล้วก็ฟิลเตอร์สำหรับกรองกากกาแฟมีทั้งขนาด 1ช็อตแล้วก็ขนาด 2ช็อตแถมมาให้เราด้วย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่ตักกาแฟนะคะ เหมือนตัวนี้ด้ามมันจะเป็นเหมือนทำ tamper เอาไว้กดกาแฟ เวลาเราตักกาแฟ แล้วก็เขาแถมมาให้เราทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ 1 อุปกรณ์ 3 ชิ้น มีคู่มือการใช้งานมาให้เราด้วยว่าใช้งานยังไง ตัวนี้จะเป็นปุ่มสำหรับเปิด แล้วก็ปุ่มสำหรับปิด ถ้าขึ้นสีเขียวก็คือใช้ได้ และตัวนี้นะคะ ถ้ากดไปทางซ้ายจะเป็นการทำกาแฟ กดไปทางขวาจะเป็นการ steam นม สำหรับวันนี้พิมพ์ยังไม่ได้ทำให้ดูนะคะ เพราะว่ายังอุปกรณ์ยังไม่พร้อมจริงๆ เดี๋ยวรอคลิปหน้า เดี๋ยวพิมพ์จะทำให้ดูว่าเครื่องราคา 1,400 ตัวเนี้ยจะใช้ได้ขนาดไหน คือเราไม่ได้มีความชำนาญในด้านนี้เลย แต่ว่ามันน่ารักอะ่ะ มันอยากใช้ ก็เลยอ่ะสั่งมาตัดสินใจสั่งมาเลย เผื่อได้ทำกาแฟทำอะไรให้แฟนกินด้วยนะคะ กล่องที่เขาจะให้มาก็จะเป็นกล่องแบบนี้เลยเคอรี่มาส่งเวลาในการขนส่งก็ใช้เวลาประมาณ 3-4 วันค่ะ 3-4 วันก็ถือว่าไม่นานนะ ถือว่าโอเค ถ้าใครอยากสั่งก็เข้า Shopee แล้วก็ไปที่ช็อปของเขาแบบ Official เลย ตอนนี้วันนี้พิมพ์ยังไม่ได้ทดลองให้ดูนะ แต่จะมารีวิวแนะนำให้ดูว่าสั่งของออนไลน์มันก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด จ้ะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามรับชมช่อง Pimpikoy Channel ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ สำหรับเครื่องทำกาแฟที่พิมพ์สั่งมานะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อ Duchess ความดันอยู่ที่ 15 บาร์นะคะ อุปกรณ์ที่ทางร้านแถมมาก็จะมี ก้านชงกาแฟนะคะ ก้านชงกาแฟ 1 อัน แล้วก็จะมีฟิลเตอร์กรองกาแฟขนาด 1 ช็อต แล้วก็ ขนาด 2 ช็อตค่ะ มีที่ตักกาแฟด้วยนะคะ ที่เป็น tamper กด กาแฟเข้าไป และนี่เลยขาดไม่ได้คือมือการใช้งานนะคะ ที่เขาจะแนบมาให้เราด้วย โอเค คู่มือการใช้งานจะมีสวิตช์ power แล้วก็ มีปุ่ม เดี๋ยวเราไปดูปุ่มใกล้ๆกันนะคะ มีปุ่มสวิตช์ power กดเปิดปิด ถ้าเปิดจะขึ้นไฟสีแดง แล้วก็ถ้าพร้อมก็จะขึ้นไฟสีเขียว บิดไปฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นสำหรับทำกาแฟนะคะ ส่วนบิดมาทางขวามือนี่ก็คือสำหรับ steam นม แล้วก็ตัวนี้ถ้าไฟพร้อมเมื่อไหร่ให้เราดันไปทางนี้ทางซ้าย หรือทางขวาเพื่อ steam นมนะคะ โอเค ทางร้านเหมือนมีการทดสอบมาให้พิมพ์นะคะว่าเครื่องใช้งานได้อยู่หรือเปล่า แล้วก็ตัวนี้เลย จะเป็นที่กรอง น้ำ ตัวเครื่องมีขนาดกระทัดรัด มีความน่ารักมาก เหมาะสำหรับแม่บ้านยุคใหม่ที่กำลังหัดทำชากาแฟนะคะ โอเค วันนี้พิมพ์ยังไม่ได้ทดสอบให้ดูเนาะ เพราะว่าอุปกรณ์การทำยังไม่พร้อม สั่งมาแต่ตัวเครื่อง เดี๋ยวไว้วันหลังนะคะ พิมพ์จะมา ทำให้ดูนะคะว่าอุปกรณ์ตัวนี้ทำกาแฟยังไงบ้าง สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ